สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ ผู้จัดการสุดสัปดาห์มานำเสนอครับ โทนี่เตียว Who are you เหตุไฉนท่านรัฐมนตรีช่วยเดชอิศม์จึงเต้นเป็นเจ้าเข้า แม้ครม.อิงหนึ่งผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ดูเหมือนว่าจะมี super effect ที่สั่นสะเทือนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ ที่ชื่อเดชอิศม์ขาวทองอยู่ไม่น้อย จนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงแถลงไขเป็นฉากๆว่า มิได้มีสายสัมพันธ์อันใดกับนายโทนี่เตียว ผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน และทำธุรกิจผิดกฎหมายทั้งในประเทศจีนและมาเลเซีย กระทั่งคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสาร ถึงกับต้องไปใช้ค้นหาข้อมูลกันยกใหญ่ว่า โทนี่เตียวคือใคร เหตุไฉนสสสงขลาและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ผู้นี้ถึงกับไม่สามารถนิ่งเฉยเลยผ่านได้ หรือที่หลายคนใช้คำว่าเต้นเป็นเจ้าเข้า นายเดชอิศม์ขาวทองอธิบายว่า นายโทนี่เตียวเป็นนักธุรกิจใหญ่มาจากมาเลเซีย ลงทุนทำธุรกิจที่จังหวัดสงขลากว่าพันล้านบาท ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ไปอำนวยความสะดวก ตนเองในฐานะคนสงขลาจึงมีหน้าที่อำนวยความสะดวก แต่ต้องทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้ส่วนตัวรู้จักกับนายโทนี่เตียวเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา ต่อมานายโทนี่เตียวได้อุปสมบท ในฐานะคนรู้จักกันจึงไปช่วยอำนวยความสะดวก แต่เมื่อทราบว่านายโทนี่เตียวทำผิดกฎหมายที่ประเทศไทย จะต้องถูกจับกุมและรับโทษที่ประเทศไทยก่อน ไม่สามารถส่งนักโทษไปที่ประเทศจีน จึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย นั่นคือคำอธิบายของนายเดชอิศม์พร้อมโยงใยไปถึงสื่อใหญ่ค่ายหนึ่งว่า มีกระบวนการอยู่เบื้องหลัง เพราะจ้องมาที่ตนเองและนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพิเศษ อย่างไรก็ดี จากการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับนายโทนี่เตียว ในแง่มุมที่น่าสนใจไม่น้อย กล่าวคือ ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ รายงานข่าวแจ้งว่า กองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้ารับตัวนายเตียวฮุนฮวด หรือเสี่ยวจางชาวมาเลเซีย เจ้าของอาณาจักร MBI Group ผู้ต้องหาตามหมายแดงของตำรวจสากลข้อหาฟอกเงิน นำตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้กับประเทศจีนตามคำสั่งอัยการสูงสุดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยสถานทูตจีนประจำประเทศไทย จัดเจ้าหน้าที่มารับตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่งห้องควบคุมชั่วคราวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ก่อนนำตัวขึ้นเครื่องบินสายการบินเซี่ยงไฮ้แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ FM 834 เมื่อเวลา 17:34 นาทีปลายทางนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน ท่ามกลางการอารักขาอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ทางการไทยและจีน แม้จะมีสื่อมวลชนอย่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS และสื่อต่างประเทศอย่าง South China Morning Post ของฮ่องกงรายงานตรงกัน แต่เมื่อสำนักข่าวเบอร์นามิวของสหรัฐสอบถามพลตำรวจตรีสุรพันธ์ไทยประเสริฐ ผู้บังคับการกองการต่างประเทศกลับได้รับคำตอบว่า กองการต่างประเทศไม่เคยมีใครเปิดเผย และผมก็ไม่มีหน้าที่ให้ข่าวด้วย แต่เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม เว็บไซต์ China Daily ระบุในตอนหนึ่งว่า กระทรวงความมั่นคงสาธารณะได้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนนามสกุลจาง ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นผู้จัดหาและนำขบวนการแชร์ลูกโซ่จากประเทศไทยกลับประเทศจีน แม้ในข่าวไม่ระบุวันที่ส่งตัวอย่างชัดเจน แต่ก็เป็นที่แน่นอนว่าได้กลับไปรับโทษในประเทศจีนแล้ว มีรายงานข่าวว่าขั้นตอนรับตัวผู้ต้องหาจากเรือนจำส่งประเทศจีน กระทรวงการต่างประเทศของไทยมีคำสั่งกำชับเรื่องให้ข่าวผู้ต้องหาจึงไม่ปรากฏเป็นข่าวแพร่หลายทั้งในประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย และสื่อต่างประเทศ สำหรับรายละเอียดของคดีอันนำไปสู่การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปจีน ก็เพราะชาวเมืองเทียนจินกับมาเก๊า 400-500 คน ได้รับความเดือดร้อนจากการร่วมลงทุนเสียหายนับพันล้านบาท ซึ่งประเทศจีนออกหมายจับเมื่อปี 2563 มีอายุความ 15 ปี ลักษณะการกระทำความผิดก็คือ บริษัท MBI International Holding ในประเทศจีน ได้ออกแพลตฟอร์มชื่อ NSC ชวนคนจีนมาลงทุนในลักษณะแชร์ลูกโซ่ แบ่งสมาชิกออกเป็น 8 ระดับ ใช้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรเป็นตัวล่อ และจัดทัวร์พาผู้ร่วมลงทุนจากจีนไปท่องเที่ยวในอาณาจักรของเครือบริษัทในประเทศต่างๆ บริษัทแม่ MBI International Holding ทำธุรกิจโดยเน้นการชวนคนเข้ามาร่วมลงทุนกับการสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่แบบครบวงจร ใช้ที่ดินนับร้อยนับพันไร่ แต่หลังจากบริษัทแม่ในประเทศมาเลเซียถูกอายัดทรัพย์ทำให้ไม่มีเงินที่จะเอาไปต่อเงิน จึงเกิดการฟ้องร้องขึ้นมานำมาสู่การออกหมายจับแดงของอินเตอร์โพล นอกจากนี้ยังถูกหมายจับประเทศมาเลเซีย พร้อมถูกอายัดทรัพย์สินตรวจสอบข้อหาทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ จากการขายธุรกิจหุ้นในเครือ MBI Group ให้กับประชาชนในมาเลเซีย เมื่อธุรกิจในประเทศมาเลเซียและในประเทศจีนไม่สามารถเดินต่อไปได้ นายโทนี่เตียวก็ย้ายเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยนานร่วม 10 ปี เป็นเจ้าของอาณาจักร MBI Group มีบริษัทในเครือประกอบกิจการโรงแรม สถานบันเทิง สวนสนุก ตลาด ธุรกิจก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ และเฟอร์นิเจอร์ นับมูลค่ารวมหมื่นล้านบาท ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ บ้านด่านนอก ตำบลสำนักขาม พื้นที่กว่า 100 ไร่ สร้างและซื้อกิจการโรงแรมระดับ 5 ดาว 6 ดาว และสถานบันเทิงต่างๆ กว่า 10 แห่ง รวมทั้งสร้างพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สูงกว่า 59 เมตร มูลค่า 50 ล้านบาท และสร้างพระพรหมประดับด้วยอัญมณีมูลค่ากว่า 20 ล้านบาท ให้ประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวสักการะบูชาที่เทวสถานพระพิฆเนศบ้านด่านนอก ทั้งนี้มีข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรารายงานเอาไว้ว่า MBI Group เข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทในประเทศไทยครั้งแรกปี 2545 กระทั่งปัจจุบันมีทั้งสิ้น 15 บริษัท แบ่งเป็นในอำเภอสะเดาและอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา 14 บริษัท และกรุงเทพ 1 บริษัท ทั้ง 15 บริษัทรวมทุนจดทะเบียน 662.5 ล้านบาท โดยเป็นที่น่าสังเกตว่า ธุรกิจที่จดทะเบียนก่อนช่วงปี 45-56 มีผลประกอบการขาดทุน กระนั้น MBI Group สามารถจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่ในช่วงปี 2558 ไล่เลี่ยกันถึง 8 บริษัท ที่ต้องขีดเส้นใต้ก็คือ นายโทนี่เตียว รู้จักนักการเมืองแทบทุกคนในภาคใต้ ได้เชื่อมสายสัมพันธ์ไปยังผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะคนของพรรคประชาธิปัตย์อย่างนายเดชอิศขาวทอง ผู้ที่เติบโตมากับธุรกิจการค้าชายแดน ดังปรากฏภาพเป็นหลักฐานว่าเป็นเจ้าภาพงานบวชให้ นายเดชอิศเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่นไว้ครั้งหนึ่งว่า ภายหลังได้สนิทสนมกับนายทุนเจ้าของอาณาจักร MBI มูลค่าหลายพันล้านบาทที่ด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เขายังได้ชวนให้โทนี่เตียวร่วมหุ้นในธุรกิจสนามวัวชนใหญ่ที่สุดของภาคใต้ด้วย โดยเขาออกสถานที่ส่วนฝ่ายนักธุรกิจใหญ่มาเลใส่เงินลงทุน หลังนายโทนี่เตียวถูกจับกุมวันที่ 2 สิงหาคม 65 นายเดชอิศให้สัมภาษณ์กับเพจสงขลาโฟกัส ออกมาปกป้องว่า MBI Group เข้ามาลงทุนในไทยอย่างถูกต้อง ต้องอำนวยความสะดวกให้นักลงทุนต่างชาติ เขาเป็นนักบุญและทำบุญกับวัดต่างๆในจังหวัดสงขลาจำนวนมาก ยืนยันว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจท่อน้ำเลี้ยงไม่มีสักบาทเดียวและไม่เคยได้รับเงินสนับสนุน และที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเป็นที่รับรู้ว่าก่อนหน้านี้นายเดชอิศมีความสัมพันธ์อันดีกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เพราะนอกจากจะมีพื้นเพเป็นคนสงขลาด้วยกันแล้ว หน้าที่การงานก็ทำให้ติดต่อใกล้ชิดกันมานาน แต่นับตั้งแต่ต้นปี 65 ดูเหมือนว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์จะคอยตามล้างตามเช็ดนายเดชอิศแบบไม่ยอมให้มีช่องโหว่ ที่เห็นกันชัดๆคือ คดีบุกรุกทำลายโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อยจังหวัดสงขลา ที่ผู้ต้องหาหลายคนคือญาติสนิทชิดเชื้อกับนายเดชอิศม์ ต้องไม่ลืมที่มีข่าวร่ำลือกันว่า นายเดชอิศม์สมัยยังไม่เป็นบิ๊กเนมเคยไปขอพึ่งอำนาจบารมีลุงหยุม แต่ภายหลังหันไปยืนฝั่งตรงข้าม แล้วประกาศเดินหน้าปะทะนับตั้งแต่ในการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2562 เป็นต้นมา ก่อนหน้านี้นายเดชอิศม์เคยดำรงตำแหน่งการเมืองท้องถิ่น เช่นสมาชิกสภาจังหวัดสงขลาเขตอำเภอรัตภูมิ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโดยสังกัดพรรคไทยรักไทย ระหว่างปี 2542 ถึง 2550 กระทั่งในปัจจุบัน นายเดชอิศม์มีความก้าวหน้าในทางการเมือง โดยเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเมื่อถูกลากให้ไปพัวพันกับผู้ต้องหารายสำคัญอย่างโทนี่เตียว จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงต้องเปิดหน้าออกมาอธิบาย และปฏิเสธความเกี่ยวข้องแบบเต้นเป็นเจ้าเข้าในครั้งนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ